ก็ได้แนวกินจ้า
สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลิน มาแล้วมาแล้วนะคะ แม่
เด้อ มึงแนวกินข่อยเด้อบาทนี่ มาดูแนวกินค่อยเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีงามแท้
เฮ้ยเป็นหมอลำเนาะ หมอลำก็ต้องอ่อนซอยค่ะ สวัสดีจ้า หมอลำ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
<laughs> ต้องทำให้มันอ่อนซอยสิเราเป็นหมอลำศิลปินนะคะ
วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ
มาดูอาหารค่อยเด้อวันนี้เนี่ย ค่อยก็เอาถ้วยเล็กๆกินเนี่ย วันนี้จะมีเมนูอะไรนะ นี่ไง แล้วก็จะมาซีม
ตักน้อยๆ
ขาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้คืออันนี้แหละ ถ้ากินข้าวสวยนี่คืออันนี้เลยนี่ นี่ เพิ่นบอกว่า คนที่เพิ่นไข้แน่เพิ่นมีอยู่มีกินเพิ่นสิบ่กินหลาย จะกินทีละนิด
ว่าไป
กินทีละหน่อยเด้เพิ่นไม่ได้กินทีละหลาย เพราะว่าเดี๋ยวจะซีมก่อนนะจ๊ะแต่เก่าน่ะค่ะบ่ผิดหวังนี่ เราจะกินทีละน้อยนี่ รสชาติอาจจะเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวซีมก่อนนะจ๊ะ ซีมก่อนครั้งแรก นี่ค่ะ เป็นว่าให้กินคำใหญ่เลยกินคำน้อยๆ เหมือนเดิม
เป็นไงรสชาติ
รสชาติยังเหมือนเดิมอ่ะ
อร่อย
อันนี้ก็ มื้อนี้อยากกินตุ่มไข่พี่น้องตุ่มไข่ นี่ เขาทำได้สวยมากเลยวันนี้เนี่ย
ต้มสองที
ลุงนภาโอ้ลุงนภา ลุงดาราเขาทำ เนี่ย สวยมากเลยเนี่ยกี่นาทีเนี่ย โพดแล้วโพดแล้ว นี่แหละที่คุณนายแม่ชอบ ต้มไข่ต้มไข่ เอาให้ประมาณนี้นะ ทุกครั้งเลยจะอร่อยมากแล้วก็มีวิตามินด้วย ถ้าต้มได้อย่างเงี้ย วิตามินมากเลย เพราะว่าเพื่อนบอกว่ายาขี้ลายให้กินมื้อละฟองนี่พี่น้องไข่ ขาดบ่ได้คือไข่ แม่นบ่มีก็ต้องซื้อแม่นบ่มีแนวอื่นก็ต้องซื้อไข่มาใส่ตู้ไว้เพิ่นว่า มาพี่น้องมา นี่กินแบบบ้านๆบ่มีผักบ่มีหญ้า ต้มไข่อร่อยมาก ยามบ่มีก็ให้กินมื้อละผลโอ้มื้อละ ฟอง ไข่นั่นเพิ่นว่า ต้มซ้ำนี่มันเป็น มีวิตามิน ข้าวก็พอดี ข้าวพอดีเลย
วันนี้ข้าวไม่นิ่มใช่ไหม
ใช่
ข้าวโอเค
พอดี เนี่ยประมาณนี้
โอ้ยวันนี้กินอร่อยอยู่หรอกถ้างั้นนะ
อาหารก็พอดี รสชาติเดิม
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงมัดรวมกันนะคะทุกคน
มาเด้อพี่น้อง
กินเสร็จแล้วเราก็เดินทางใช่ไหมแม่
ใช่
วันนี้บางพีนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บอกเพิ่นแน่ว่าเล่นอยู่ไส
วันนี้แสดงอยู่ที่
จุดหมายปลายทาง
สมุทรปราการ บางบ่อบางพี
จุดหมายที่เราจะไป
บางพลี
คนเฮาก็มีแค่นี้แหละพี่น้องคะ เดินขึ้น อาบน้ำ ทาแป้งแต่งหน้า ให้มันสดสวยดูดี ไปไหนมาไหนเราจะได้สว่างสว่างเลย สดชื่นแจ่มใส ตื่นขึ้น ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน เพราะปากแดงแล้ว เราก็ต้องมาหาสิ่งนี้ค่ะพี่น้อง มาเด้อ แฟนคลับ FC ขาดบ่ได้ ก็คือสิ่งนี้ค่ะพี่น้อง นี่ อร่อยมาก แซ่บอีหลี
ไข่ต้ม
ไข่ตุ้ม อร่อย
อันนี้ ผัดพริกแกง
สิ่งที่คุณแม่ชอบ
ผัดพริกแกง
เขาบอกว่าอย่าให้ข้อยกินเค็มหลาย ข้อยบ่ได้กินเค็ม ข้อยกินนัว
ไม่ได้กินเค็ม ไม่กินนัว
บ่ได้เค็มเด้ นัว กินไม่หมดแล้วก็ห่อไปกินตอนเย็นอีก มื้อแลง ซื้อคาบหนึ่งให้ไม่ได้กินสองคาบประหยัด โอ้ มันคือประหยัดคัก
ไม่ใช่หรอก เสียดายของ
เสียดายของเหรอ แต่ถ้าไม่อร่อยเอาทิ้งเลย นิสัยของคุณแม่เนี่ย <laughs> ไม่ห่อนะ ถ้าไม่อร่อยทิ้งไปเลย ไม่ห่อเลย แล้วก็ไม่เสียดายด้วย บอก ถ้าไม่แซ่บเนี่ย ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย ไม่ต้องห่อ นิสัยของคุณแม่จะเป็นจังซี่เด้อพี่น้องค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันแซ่บก็ห่อเอา
วันนี้เจอกันที่บางพลีนะคะ FC สาวน้อย
บางทีบางบ่อ
ใช่สมุทรปราการ
บางหยัง
บางพลีบางบ่อ
บางละมุง
ไม่บางละมุงไปมาแล้ว
<laughs>
เมื่อคืนนี้เล่นระยอง บอกแดง
มันมีหลายบางเนาะ
วันนี้เราจะไปทำการแสดงที่บางพลี
กินตำบักหุ่งหมู่บ้านนี่พี่น้องเด้อ จะเห็นข่อยโพดบ่ <laughs> ถือว่าบ่ประทับใจ ถือว่าไม่ประทับใจเลย
แม่ลาคลิป
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องค่ะ กินข้าวมาทันอิ่มแล้วจบคลิปแล้ว เอาไว้เบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องไปฮอดแล้ว ตอนนี้เฮากินแล้วเฮากะ จะเดินทางเพราะว่าแต่งเนื้อแต่งตัวจะพร้อมจะเดินทาง ไปฮอดหม่องจุดหมายปลายทางก็คือบางพลี แสดงที่บางพลีไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง มีหยังเฮาจังไปคุยไปเว้าไปจาเว้านัวหัวม่วนกันแล้วกับคุณนายแม่กัน โพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพันนะเอามาโหลดถอดมาโหลดถอด บ๊ายบาย คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลช่องครัวรั่าเพลินด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่อย่างสวยงาม
สวยมาก